เอาบ้านลงเรียบร้อยครับผมนี่สวัสดีครับ ผมช่างแบงค์ร้านชัยวัฒน์เฟอร์นิเจอร์นะครับผม เช้านี้เราอยู่ที่อำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์นะครับผมเอาบ้านลงเรียบร้อยนี่ครับผม ทีมงานกำลังเก็บรอกเก็บอะไรขึ้นรถแล้วนะครับผม นี่สวยๆเลยนะครับผมเดี๋ยวจะ เก็บงานอีกนิดนึงนะครับผมแล้วใส่บันไดใส่อะไรนะครับผมนี่สวยๆเลย นะครับผมลูกค้าเทพื้นเมื่อวานเอง นะครับผมนี่วันนี้ก็เอาขึ้นได้เลย นี่ครับผมเอาลงเรียบร้อย แดดแดดหน้าหนาวจะแรงนิดนึง แต่ลมตลอดครับผม นี่หลังนี้ไซส์นี้จะ3เมตรคูณ6เมตร50นะครับผมมีประตูลงด้านหลังด้วยนะครับผม นี่อันนี้เอาลงเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวจะเก็บงานอีกนิดนึงประมาณ ไม่เกิน1ชั่วโมงนะครับผม โอเค ลงเรียบร้อย เดี๋ยวเก็บงานเสร็จเดี๋ยวจะมารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับผมโอเคครับ สวัสดีครับ